ปลูกในวัดเป็นไม้มงคลทั้งหมดเลย ทุกคนได้บุญมากเลยวันนี้
วันที่ 12 สิงหาที่ผ่านมาชาวชมรมคนรักป่าครั้งที่1นะครับได้ร่วมกับทางวัดแล้วก็ทางชาวบ้านในชุมชนนี้นะครับ ร่วมปลูกต้นไม้นะครับตรงนี้นะฮะไม่ใช่แค่วันสำคัญเท่านั้นนะครับเพราะเราหลวงพ่อเนี่ยต้องการที่จะทำให้วัดที่นี่เป็นวัดป่านะครับมีต้นไม้เยอะๆนะครับก็จะมีตายไปบ้างรอดบ้างอันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากครับนะฮะผ่านไปไม่กี่เดือนก็ จะเห็นว่าต้นไม้เริ่มที่จะ ตั้งต้นแล้วอยู่ได้
ผ่านแรงนี้ไปได้เนี่ยก็สบายตัวแล้ว
อ๋อครับแต่หลวงพี่มีน้ำอยู่ไหมครับ
ใช่ นะ
มีน้ำรถ
โอ้มีน้ำเพียบเลยแต่มันมาไม่ถึง
วันนี้เราจะมาร่วมกันปลูกนะครับ
<laughs> กำลังจะต่ออยู่
ทำไมสัญญาณเราหายก็ไม่รู้
ตัวนี้ตายนี่ โอ้รอยมันเพิ่งตายนี่มันยังไม่ตายเลยนี่ ยางต้นยางนี่ยังไม่ตายอย่าคิดว่ามันตายนะเนี่ย นะ
ไม่ตายครับ
อย่าคิดว่ามันตายนะนี่ไม่ตายนะเนี่ยเนี่ยกำลังตัดกำลังรัด
ครับ มันไม่ตาย
เนี่ย
วันนี้เรามีเตรียมต้นไม้มาจาก ร้านต้นไม้คนรักป่านะครับ ก็ มีต้นอะไรบ้างครับผม
อันนี้ก็จะเป็นประดู่แดงครับ
อ๋อมีประดูแดงครับ
อันนี้จำปาทอง
จำปาทอง
คาแต้
มะค่าแต้
นี้ต้นสำรองครับ
ต้นสำรอง
อ๋อที่เขาเอาลูกไปทำ
น้ำสำรอง
ใช่ครับ
น้ำสำรองใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
นี่ยังไม่มีเลยนะเพิ่งจะมีนะเนี่ย
นี่ต้นสำรองใบ
ต้นไหนฮะต้นสำรองฮะ
เนี่ย
โอ้
จะเป็นใบแบบนี้ฮะ
เขาเรียกต้นสำรองนะฮะ
ครับผม ไม่ใช่ตัวจริง
แล้วต้นจริงอยู่ไหนครับ
ยัง
ก็มันหายากกับต้นตัวจริงไง มันมีแต่ต้นสำรองเอาไว้
ต่อไป
จิกน้ำ
จิกน้ำ
อาจารย์
จิกน้ำ
จิกน้ำฮะ
นี่นะจิกน้ำ
จิกนี่นะฮะ
ต้นอะไรครับ
จิกน้ำตัวไวไหมครับ
ต้นทองกวาวหรือต้นจาน
ดอกจานบานสะพานหน้าแล้ง
เป็นต้นประจำจังหวัด
อุดร
อุดร
คนอุดรเนี่ย
คนอุดร
ต้นจานใช่
อันนี้ต้นอะไรนะ
ต้นลัง
ต้นลังนะครับต้นลังนี่มีเป็นที่มาที่ไปที่มายังไงครับผม
ต้นลังนี่ต้นพุทธเจ้าปรินิพพาน
ต้นลังนะฮะ
ใช่ต้นลังทั้งคู่
อันนี้สาทรนะครับ
โอ้
สาทรถัดไปก็จะ
สีลม
สีลมนะฮะ
ต้นต่อไปต้นนี้ต้นสีลม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ฮะ
ครับ
ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
นี่ไม้เด็ดๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
พระอาจารย์ครับก็คือรุ่นเนี้ยครับเป็นชมรมคนรักป่ารุ่นที่ 6 จริงๆ สมัครมาเยอะครับแต่เราเลือกนะครับเอาอายุเฉลี่ยแค่ 25 นะครับถ้าอายุมากกว่านี้เราจะไม่
พอได้เวลาพูดเวลาอะไรมันจะได้รับมุกกันได้ใช่ไหม
ใช่ครับ เราเดินดูครับว่าตรงไหนมันตายควรที่จะซ่อมบ้างนะฮะ
ถือไว้คนละสองต้นไหม
ตรงนี้ต้นหนึ่ง ตรงนี้แหละต้นหนึ่งใช่ครับ
ไอเนี้ย ที่ว่ามันออกดอกช้ามากต้นกันเกา
เวลาขุดเนี่ย พอเราขุดไปเนี่ยครับ มันจะเป็นตัว V นะฮะพยายามขุดไม่ให้ข้างล่างมันเป็นตัว V นะครับ
ขุดให้เป็นตัวยู
ตัวยูใช่ครับผม โอ้นี่ใช่เลยใช่เลย
เก่งไหมฮะเก่งครับ
ขุดไปไม่ต้องลึกครับแค่นี้ก็สามารถ ได้แล้วนะครับจากนั้นนะครับ ถ้าให้พม่าปลูกเขาก็จะทำไงครับ
ใส่ทั้งถุงครับ
ทั้งถุงเลย
นี่พม่า
เรา
พม่าปลูก
จริงไหมจริงจริงนะ
เรื่องจริงนะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าบางตุ้ม
แตกเละเลยโอ้
เราสามารถเอาออกได้นะครับถ้าตุ้มมันไม่แตกออกแบบนี้ได้คว่ำมันลงนะครับ แบบนี้นะครับเอาออกแต่ถ้าเกิดว่ากลัวตุ้มมันแตกสำคัญที่สุดนะครับต้นไม้จะตายไม่ตายถ้าตุ้มมันแตกโอกาสต้นไม้ตายมีแน่นอนฉะนั้นเราวางไว้ครับ วางไว้แล้วก็เราฉีกถุง
นึกว่าวางเสร็จแล้วสวดคาถาชินบัญชร
ฉีกถุงไปไงครับ รากสวยงามตุ้มสวยงามนะครับ สวยงามมากนะฮะต้นนี้
รอดชัวร์อย่างนี้รอดชัวร์
นะครับ กันเกานะครับจากนั้นเราก็จะวางไว้เห็นไหมฮะมันตุ้มมันจะแนวเดียวกับ
แล้วก็ท่องด้วยนะนะโมตัวเร็วๆ
ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ดินที่เราขุดขึ้นมาป่นนะฮะ โรยลงไปครึ่งตุ้ม นะครับย้ำนะครับครึ่งตุ้ม
ครึ่งตุ้มเองนะ
ครึ่งตุ้ม พอเราใส่ลงไปครึ่งตุ้มนะครับเราก็จะก
กดให้แน่น
ดให้แน่น มั่นใจแล้วว่าไม่ล้มแน่นอนเราก็ไม่ต้องหาหลักปัก นะฮะจากนั้นพอเรากดให้มันแน่นละโอเครู้ละทีนี้ไอ้ส่วนด้านบนเนี่ย รากพืชเนี่ยมันจะหากินบนผิวดิน
ลากอยู่ข้างบน
ใช่ฉะนั้นเวลาเราปลูกเรากบเนี่ยเราก็ใช้ดิน ร่วนๆปนแล้วก็ ถมมันลงไปโดยที่ไม่ต้องกบมันเลย เวลารดน้ำหรือฝนตกลงมามันก็จะซึมได้ดีนะครับ นี่ฮะคือวิธีการปลูกต้นไม้สไตล์อาจารย์เปียกแล้วก็คนรักป่านะครับ ปลูกแบบนี้ฮะก็ดูครับแปลงนี้ เป็นไงครับ รอดเกือบทั้งหมดนะครับ เกือบทั้งหมดเลย
รอดสูงมากนะมีตายเหมือนกัน
จะ มีตายครับเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่อง
ครับ
แต่ว่าถ้าจะให้รอดนะให้รอดหมด 100% นะแล้วต้นไม่ล้มนะควรจะใช้ดิน
เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวให้คนอุดรปลูกนะครับ ตรงนู้นนะครับผมอยากจะให้พระอาจารย์ปลูกสักต้นหนึ่งครับ ทางนี้ครับ พลาสติกเราต้องเก็บนะครับ
ที่ปุ๋ยอ่ะเนี่ยตรงจุดดำๆอย่างนั้นนะครับ เป็นตัวยู
เขาบอกว่ามันต้องหันหน้าไปมีหน้ามีหลังไหม ต้นไม้อ่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ทำได้ครับแต่ว่าตรงไหนก็ได้
มันจะได้ลงง่ายๆ
นะครับ แต่ถ้าเกิดเราพิถีพิถันเราดูฟอร์มมันว่ามันไปแบบให้มันไปตรงไหนก็ได้
มันเล็ก เอา ตั้งฉากเป็นหลักครับ
แต่มันก็ไม่เสมอไปเพราะมันยังเล็กอยู่มองไม่ออก
อ๋อหน้าหลังเหรอเพราะว่ายังไงดูพระอาทิตย์มันจะ
ตั้งฉากเป็นหลัก
โอเคครับผม
ขึ้นมันก็ตกอยู่ดีนะมันก็ยังไงก็ นะมันก็ไอ้นั่นอยู่ดีนะ
เอาตั้งเอาแนว
ปุ๋ยมาเอาแนวตรงอย่างเดียวนะ ให้ตรงอย่างเดียว center
เดี๋ยวมา นี่ต้นสำรองใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้โห จะเอียงหน่อยนะ โอ้นี่ลึกไปมั้งเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
งามงามงามใบไม้ลงไป
สำคัญที่น้ำครับตอนนี้หน้าแล้งก็ถ้ามีน้ำระบบน้ำก็จะโอเค
ตัวนี้จะเอียงหน่อยหนึ่ง มันอยู่ที่นี่นะ
ต้นสำรองก็ พอโตขึ้นแล้วก็จะให้ญาติโยมมาเก็บน้ำต้นลูกมันไปทำน้ำสำรอง ครับน้ำปานะ
ได้เลย นี่ขุดได้เลยนี่ นี่ก็ตามไปต้นเนาะ
ตายแล้ว อันนี้ปลูกต้นอะไรครับ ไม่ใช่ต้นรักใช่ไหม
ต้นไม้อ่ะ
อ๋อโอเค
โอ้ยเนาะ
รู้สึกจะร้อนเหมือนกัน
จับจอบครั้งแรกไหมครับเนี่ย ไม่ใช่
ถ้ารวมเมื่อชั่วโมงที่แล้วก็น่าจะหลายครั้งอยู่
อันนี้ต้นลังครับที่ พระพุทธเจ้า ให้พระอาจารย์ พูดถึงต้นไม้3ต้นที่เกี่ยวกับ พระพุทธเจ้าสักนิดหนึ่งครับผม ออกมา
ต้นไม้3ต้นที่สำคัญที่สุดหนึ่งคือต้นโพ หรือเอาตั้งแต่ต้นแรก ต้นตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน3ต้น ต้นแรก ต้นแรก คือ ต้นสาระ ต้นสาระนี่เป็นต้นที่ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติ ใต้ต้นสาระ นี่ก็ต้นหนึ่ง หลายๆคนคงเคยเจอนะต้นสาระหรือว่าต้น อะไรลูกปืนโตเงี้ย ลูกปืนโต ลูกใหญ่ลูกกลมๆลูกจะเต็มต้นเลย
กินไม่ได้นะ
น่ากินไม่ค่อยดีเท่าไหร่กินไม่ได้ อีกต้นหนึ่งก็คือต้นโพนะนี่เรารู้จักกันทั่วๆไป ต้นโพเนี่ย ถ้าว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต้นโพเนี่ยมันไม่ได้ว่าชื่อต้นโพโดยเฉพาะเลยนะ ต้นไม้ต้นโพเนี่ยใครเคยรู้ไหมว่าต้นเมื่อก่อนเนี่ยชื่อต้นอะไร ต้นโพเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยชื่อว่าต้นอัศพฤกษ์
อัศพฤกษ์
อัศพฤกษ์ เขาเรียกต้นอัศพฤกษ์ แต่ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าไปนั่งตรัสรู้ใต้ต้นไม้ใดต้นไม้นั้นจะชื่อว่าต้นโพ
อ๋อ
บางยุคบางสมัย ใต้ไปตรัสรู้ใต้ต้นเกต ต้นเกตยุคนั้นก็จะเป็นต้นโพเหมือนกัน
โห อ๋อ
หรือจะต้นไทร ต้นไทรก็ไปตรัสรู้ใต้ต้นไทรก็ต้นไทรกลายเป็นต้นโพ
อ๋อ
องค์อื่นนะองค์อื่นส่วนพระพุทธโคดมของเราเนี่ย ตัดใต้ต้นอัศพฤกษ์ ตรัสรู้ใต้ต้นอัศพฤกษ์ ทุกวันนี้เราจึงกลายต้นว่าเรียกว่าต้นโพ หรือว่าต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้า นี่
อืมต้นสุดท้ายครับพระอาจารย์
ต้นสุดท้ายคือต้นเนี้ย
คือ ต้นนี้ครับ
ต้นรัง ต้นรังที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน ต้นรังทั้งคู่นะจะมีต้นไม้รังทั้งคู่ ตอนที่ท่านเสด็จดับขันธปรินิพพานนี่ก็คือเป็นต้นไม้ที่ ในตำนานพุทธประวัติในยุคปัจจุบันนะ
ครับ
และก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย
อืม
โดยเฉพาะไม้มงคลต่างๆที่เราปลูกกันเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะ ปลูกในวัดเป็นไม้มงคลทั้งหมดเลย
โอ
นะ
้
ทุกคนได้บุญมากเลยวันนี้ ที่มาปลูกไม้มาดูแลมาซ่อมแซม
ครับ
ผมเพิ่งนึกออกนะบ้านผมเนี่ยผมชอบปลูกมะม่วง
อ๋อ
ยมกยมก
ยามกยมกะ
ยมกปฏิหาร
ต้น
เพิ่งนึกเมื่อกี้เนี่ยบ้านผมชอบปลูกมะม่วง
มะม่วงก็เป็นต้นไม้สำคัญอีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะยมกปฏิหาร คือการแสดง อิทธิฤทธิ์
อย่างนี้
เป็นคู่ๆไป
คนรักป่า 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 คนรักป่า
อ้าวปลูกไปเรื่อยๆ น่าจะพอเป็นแล้วเนาะ
พอได้
พอได้นะ เรามาศึกษาแล้วก็มาดู ก็แนะนำวิธีการเมื่อก่อนอาตมาก็ไม่รู้หรอกการปลูกต้นไม้ปลูกยังไง นี่ก็ได้ เห็นเขาทำให้ดูนี่รู้สึกว่า หลักความเป็นจริงมันน่าจะเป็นเช่นนั้น อันนี้ต้นอะไรนี่รู้ไหมนี่
ไม่ทราบ
ฮะ
ต้นอะไรครับ
คือ
กันเก่าครับ
เขาบอกว่าปลูกแล้วจะไม่คัน
คือ
นะ
กันเก่า
มันกันเอาไว้แล้วจะไม่ต้องเกาแล้วเวลาโดนอะไร
นี่ได้ครับนี่ผ่านได้ครับ อันนี้ซื้อมุกนี้ซื้อครับ
มุกนี้ซื้อนะ ปลูกต้นไม้กันคัน
มีไม้มงคลด้วยครับ
ไม้มงคลด้วย ไม้มงคล1 ใน 7 ใน 9ไม้มงคล
ครับ
ที่เราไปวางศิลาฤกษ์ตอกเสามุงเสาบ้านเนี่ยยกบ้านต้องมีไม้ตัวเนี้ย ไม้กันเก่า เนี่ยเป็นไม้มงคลมาเรียนรู้กันแบบ สัมผัสจริงๆภาคปฏิบัติเลย บางทีเราปลูกเราไม่ได้ปฏิบัตินี่ก็ หรือมาเรียนรู้ไม่ได้ไป ลงภาคสนามนะ ก็ไม่รู้ การปลูกป่านี่ ดีที่สุด มีอยู่2ช่วงใช่ไหม
ครับ
ช่วงไหนช่วงนี้ด้วย
ช่วงนี้ก็ปลูกได้ครับถ้ามีนะ
ช่วงปลายฝนใช่ไหม
ครับ
มีคนก็บอกว่าเอ้ยอย่าปลูกหน้าฝนนะต้องปลูกก่อนฝนสักเดือนสองเดือน
นั่นแหละเดือน6เดือน5เดือน6ปลูกดีที่สุดเลย ใช่พอมันติดแล้วก็เข้าหน้าฝนมันก็สบายแล้วโตเอาโตเอา
เดือน5เดือน6แล้วก็ถ้ามีน้ำช่วยก็จะดี
นั่นแหละช่วงนั้นแหละจะต้องรดน้ำสักหน่อยหนึ่ง
เดือน5เดือน6เราปลูกเสร็จปุ๊บเห็นว่าแล้งจัดเราก็เอาน้ำช่วยหน่อย
ใช่
นะฮะ
ต้องเอาน้ำช่วยหน่อย
น้ำช่วยเลยปุ๊บพอถึงว่าเดือน7ฝนมาพอดีอ้าวเทวดาเลี้ยงต่อ
สบายเลยทีนี้ 3-4 เดือนต่อไปก็
ก็จะเบาแรงเรา
5 เดือนเนี่ยสบายเลยไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้ครับ
รอดูมันโตอย่างเดียว
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะฮะที่ว่าได้เป็นกิจลักษณะที่ว่าได้ปลูกต้นไม้จริงๆมันมาเรียนรู้ได้ประโยชน์มากนะครับผมไม่เสียดายเลยที่ผมมานะรักป่านี่นะครับมีประโยชน์สำหรับผมมาก
อ๋อ นั่น
มากมายเลยครับ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
เป็นครั้งแรกครับ เป็นครั้งแรกที่มาแล้วผมตั้งใจมาด้วยนะฮะผมตั้งใจมาผมมาเก็บเอาความรู้เนี่ยต่างๆเนี่ยจะต้องไปใช้แน่นอนครับ
โยมมาจากไหนเนี่ย
มาจากลพบุรีครับ
ลพบุรีโอ
ครับผมครั้บครับอาจารย์ และวันหนึ่งผมต้องมาที่นี่อีกครับเพราะว่า ผมถูกหวยรางวัลที่1 2 ใบจากเจ้าแม่ตะเคียนต้องมาสร้างให้เสร็จนะครับ
โอ้โหสาธุสาธุ
อาจารย์
ขอให้สมพร
ครับครับโอ้สาธุสาธุ
สมปรารถนา งานนี้หลวงพ่อตะเคียนอยู่ไม่ได้ละ จะต้องรอรับแขกรับญาติรับโยม
ครับ เนี่ย พยุงมีที่มานะฮะอาจารย์
มายังไง
ผมวิเคราะห์กันแล้วครับต้นพยุงนะ
นะ
ถ้าต้นเล็กๆนะเขาก็เรียกว่าเขาเรียกว่าต้นเนนยุงครับ
เอา
ครับพระอายุ20 ปีก็เรียกพระยุงครับ
โอ
ครับครั้บ
50ล่ะ
ถ้า 50
50 ปาหลวงตายุง
ตายุงเลยนะ
ครับ
ถ้า100 ปีขึ้นไป
โอ้โห
ทุกคนพยุง
หลวงปู่ พยาทุกคนพยุงครับอาจารย์ อาจารย์
เฮ้ย โอ้ย
บอกถ้า100 ปีขึ้นไปทุกคนพยุงโอ้โห
ใครๆก็อยากพยุงนะตอนนั้น100 ปีขึ้นไป
ใครจะเอาข้าวต้มก่อนก็ได้นะ
วันนี้มีบุญนะเนี่ยกินข้าวก้นบาท นี่ไม่ก้นบาทนะครับล้นบาทแล้วครับ พระอาจารย์
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากนักหนา
สงสาร
สงสาร
บรรดา
ชาวนา ตาดำ
เมน
วันนี้เรากินข้าวที่ไหนครับ
ที่วัดบึงพระรามนะครับ
ครับผม
ได้รับความเมตตาจากท่าน
วัดบึงพระรามตำบลอะไร
ตำบล โอ้โห
อะ ตำบลพระเพลิง
โอ้โหเมื่อกี้ผมผ่านแล้วคุณ
นั่นแหละ ตำบลพระเพลิงอำเภอเขาชะกัน
อำเภอเขาชะกันนะครับ
สระแก้ว
จังหวัดสระแก้วนะครับ ได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์นะครับ
อ้าวพร้อม ฉันเอ้ยกินเลยครับ
<laughs>